Baby want to listening your story.
Story time แล้วลูก
อะไรอ่ะ
Baby story time แล้วลูก
ช้างช้างน้อยเข็ม เพื่อนเพื่อนยังไม่มาเหรอ
อืม
วันนี้เขาเป็น birthday เขา
อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยเหรอคะ อ่าฮะ
แล้วก็เมืองช้างสนุกไปเลย ดีมากขอบคุณไปเลย birthday หมูกับ birthday ช้างเมื่อไหร่จะมาเนี่ยปุ้ย birthday หมูกับ birthday ลิง มันไม่มี birthday ลิงหรอกหรอก แล้วก็มันไม่มี birthday หมู มันก็มี birthday ไอ้นี่ birthday ช้างเข็ม กระต่ายร้องฟิวอกกระตอกกีตี หินเธอไปบุยกับบุยยัง
ภาษาอะไรอ่ะ
ป๊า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 ฟังก่อนสิ
ก็มันไม่รู้ภาษา
เธอปลาหมึกกับ
มันบุ้ยใบ้บุ้ยใบ้
ปลาหมึกจงสื่อปลาหมึกจงสื่อ เธอไปเลยปลาหมึกจงสื่อสื่อ
จบหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ เดี๋ยวลอง one more last thing อาติเธอ ไปเลยไลออนเธอไปเลย เธอมีผมสวยสวย เธอพระอาทิตย์ชอบปลุกปลาเหลก ยูเยอเธอไปไปกุเกิด
มันเป็นร้องแรปเหรอเล่านิทานแรปเหรอ
ช้างช้างเข็นได้เวลาเป่า เป่าเป่าพุบพุบได้เลยไป จบแล้ว
เฮ้ยภาษาหมาเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
อืม
ภาษาเบบีภาษาไทย
อืม